เอาละค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มาอยู่ในช่องเบอร์รี่ทีวีนั่นเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในแบบ Maze นั่นเลยนะคะ ก็คล้ายๆ Dead by Daylight เหมือนเดิมเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันละค่ะว่าจะสนุกขนาดไหนเนาะไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ได้เป็น Maze ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราต้องรอให้ทุกคนไปซ่อนกันก่อน ได้เป็น Maze ดีใจดีใจดีใจจังเลยดีใจจังเลย แต่เป็น Maze ทีไรไม่เคยฆ่าคนเลยสักครั้งเลยอะ จริงนะโอเคเกิดในห้องแบบว่า มันเดินติดอย่างเงี้ยมันเดินช้าเดือดมากเลยอะ Maze อะนะ มันต้องแบบกด Q เพื่อแบบเดินเร็วอะไรแบบนี้ปะ โอ๊ยโอ๊ยติด แบบนี้มืดมากอะขอเพิ่มแสง เพิ่มแสงนี่เพิ่มแล้วนะเนี่ยทำไมมันยังมืดอยู่ล่ะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นเพราะว่ามันมืดมากนะคะ เราต้องเล่นในที่มืดเราถึงจะเห็นไม่งั้นจะเห็นเงาตัวเอง มันจะแบบงงๆหน่อย ก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม โอเคได้ขออภัยกันด้วยนะคะ โอ้ตรงนี้ค่อยยังชั่วหน่อยเรากระโดดได้ใช่ไหม เอ้ยเนี่ยเห็นไหมมันเดินติดดึบ เราใช้ตัว Q จังหวะที่แบบว่าเจอคนแล้วค่ะ เดินไปที่เดิมหลายรอบแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปทางอื่นเลยบ้างดีกว่า ดูดิมันเลื่อนหลืดมากอะ โอ๊ยติด เฮ้ยมีปะ เฮ้ยมีไหม เดี๋ยวไม่มีเหรอ น่าจะนะคะ โอ๊ยบังคับยากจังเบสเนี่ย ไม่เหมือนคนเลยเอ้ยเราซูมออกจากตัวเองไม่ได้ด้วยนะ เราไม่ค่อยชอบเล่นอย่างนี้เท่าไหร่มันลำบากมากเลย เฮ้ยจะฆ่าใครไม่ได้จริงเหรอเป็นเบสทีไรก็ไม่เคยฆ่าคนได้สักทีอ่ะจริงๆนะแบบทุกคนรอดกันหมดเลยอ่ะ แบบนะ โอเคมาต่อเลยทุกคน ไปต่อไปต่อไปต่อ เฮ้ยเจอเพียบเลยเจอเพียบเลยไอ้ อะไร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  อะไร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  นี่ได้ไอ้ ฮึบอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไป อย่าพึ่งไปจ้ะน้องสาวพี่มาหาแล้วจ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ยติดอยู่ได้อะ เห็นไหมเนี่ยทุกคนเราชอบเป็นอย่างเงี้ย จริงๆ จริงๆเลยจริงเลย นี่ทุกคนมีข่าวดีจะมาบอกเมื่อกี้ลืมกดอัด เจริญ เอาละค่ะเดี๋ยวเรา จะไม่เลือกตัวนะคะว่าเราจะเป็นตัวอะไรเป็นฮักเลยไหม เฮ้ยไม่เอาขอตายแป๊บ อะไรอะไรไม่ได้กดอะไรเลยนะ โอเคมาละมาละไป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  ก็ง่ายๆนะ หรือเปล่า มีให้เรา skip เลยอ่ะเฮ้ยไม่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  skip no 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 way no way station อุ้ยง่ายนะเนี่ยแบบนี้ อุ้ยมีแบบ noob คน มีกี่ stage เนี่ยน่าจะหลาย stage อยู่เนาะ เฮ้ยโหตกล่อง ตายแล้วอะไรเนี่ยเฮ้ยปลากลัวไม่เก่ง อึ๊บ โอเคโอเคฮึบ ฮึบ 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 ฮึบโอเคได้แล้วได้แล้ว ฮึบ เอ้ย โอเคโอเคโอเคเลยโอเคจังหวะนี้โอเค เออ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 ใจเย็นใจเย็นเออ ฮึบ เฮ้ยตรงนี้ง่ายตรงนี้ง่ายตรงนี้ง่ายเอ้ยตรงนี้ง่ายทุกคนตรงนี้ง่ายมากเลยนะคะ ชื่อแบบนะคะชื่อว่า Obby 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 นะคะ ก็ไป search หากันดูนะจริงๆแล้วเราไม่เคยโกหกใครมันชื่อแบบ Obby Obby จริงๆนะ คือแบบ Obby ล้านตัว โอเคต่อไป Rainbow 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 โอเคกลัวเลยมากเลยอ่ะ คือแบบตกคือกระโดดไปมาไปมาแล้วเลยอ่ะเลยอ่ะทุกคนเคยเป็นปะไม่ใช่หมายถึงไปเลยนะคือไปแบบ เลยไปตกลงไปเลยทุกคน นะคะ
ขอคุยกับพี่คนนั้นอะ
คือแบบสุดยอดมากๆเลยอ่ะ ถ้ามีเสียงแทรกขออภัยนะคะ
พี่ไอ้แคลรี่ทำไมมันไม่มาส่ง
เพราะว่ามันมีเสียงคุยโทรศัพท์นะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะ ไม่ว่ากัน อุ้ยพึบ
เออวันนี้มันมีเคอรี่แล้วมันก็จะมี ไม่รู้มีเคอรี่อีกเปล่า
โอเคเฮ้ยง่ายนะง่ายเฮ้ยง่ายทุกคนง่ายแล้วว่ามันน่าจะแบบ ง่ายน่าดูง่ายมากๆเลย
เพราะว่ามันมีอีเวนต์
ลื่นปะ
ลงทะเบียน
อ๋อลื่นไม่เป็นไรสบายสบาย
อาจจะอยู่ที่
เซียนปะเซียนเซียนเซียนปากอะตายแค่ครั้งเดียวหรือเปล่าอาจจะใช่นะ ทุกคนนะคะก็อย่าลืมรับกันด้วยนะคะว่าเราตายกี่ครั้งนะคะถ้าสมมติว่า ตายกี่ครั้งนะคะก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างเลยนะคะคนเราก็จะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัล ไม่มีหรอก พูดไปงั้นแหละมันเป็นแค่เกมนะคะ เดี๋ยวได้กระโดดไปไหน เขากระโดดไปไหนอะ เดี๋ยวเขากระโดดไปไหน เดี๋ยวนายไปผิดทางแล้วเพื่อน เออ ไปผิดทางแถมตกอีก ไม่ว่ากัน ด่านดิสโก้นี่นะ อย่าเอาเท้าไปแบบแตะโดนเชียวนะ ตายค่ะ ใคร follow เราอะเนี่ยตรงเนี้ย ด้านล่างอะ เฮ้ย เกือบตกตายค่ะ อุ้ยโซฟา โซฟา โซฟานี่นะ โซฟาไม้ด้วยเราชอบไหมเนี่ยอุ้ย เกือบตกแล้ว เออตก โอ้โห ตกอีกแล้วอะ ไม่เอาไม่ตกแล้วนะ โซฟามันเด้งอะ ดิ มันเด้ง เราไม่ชอบเลย <coughs> หยุดการเด้ง โอเค เสร็จแล้ว ขึ้นไป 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 แต่ถ้าอันนี้เราตกแบบตกไปข้างๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะมันปีนขึ้นมาได้ อย่ากดกระโดดเด็ดขาดนะคะ ถ้ากดกระโดดมันจะเป็นอย่างนี้ ต้องกดขึ้นอย่างเดียวนะ มันจะแบบเด้งนะคะ ถ้ากดกระโดด อึ๊บ โอ้ย ห้ามโดนสีแดงใช่ไหม โอเค ห้ามโดนสีแดงนะคะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ทำไมรู้สึกมันง่ายจัง หรือว่าเราเล่นแบบ ออบบี้บ่อย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ยากแล้วเนี่ย ยากแล้วเนี่ย ตัดได้ปะ ถึงแล้ว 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 ดีใจจุง โอเค ไปต่อค่ะ หูย ยาก เสียวตูด เอ้ย โอ้โห นี่ไงนูบ ตัวนูบ ตัวนูบ โอ้ย ยาก ยาก อึดเจียว เฮ้ย เออ ยาก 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 เออ โอเค เฮ้ย ง่ายนะ โอ้โห ง่าย ตกลงมาใหม่เลย กลับไปปีนใหม่เลยพี่ โห ทุกคน ด่านเมื่อกี้ใช้เวลาแบบเยอะมาก เพราะว่าแบบมันตกหลายครั้งมากเลยนะคะ เออ เอาละค่ะ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นั่นแหละนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ